สวัสดีค่ะ สวัสดีกันยามเย็นนะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่คลองพะยูนค่ะ ก็วันนี้พาทุกคนมาดูที่ดินสวยที่ติดคลองพะยูนนะคะ วันนี้พามาดูในบรรยากาศยามเย็นนะคะ ทุกคนจะได้เห็นว่าตอนเย็นของริมคลองอะค่ะ มันบรรยากาศดีแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราแพลนให้ดูบรรยากาศกันรอบๆนะคะ นี่เลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะก็จะขนาด 3 ไร่ 2 งานกับอีก 14 ตารางวานะคะ เดี๋ยวเราพาเดินดูรอบๆนะคะ แปลงนี้ อยู่ที่พะยูนนะคะ ซอยพะยูน 11 นะคะ ใครที่ อยากเข้ามาดูก็มาที่ถนนพะยูนนะคะ ขับตรงไปทางทะเลซอยพะยูน 11 จะอยู่ซ้ายมือนะคะ ก็ขับเข้ามาในซอยพะยูน 11 ได้เลยค่ะ เป็นแปลงท้ายซอยเลยค่ะ แปลงสุดท้ายท้ายซอยนะคะ แปลงนี้ติดถนนสาธารณะหน้าแปลงแล้วก็ด้านหลังจะเป็นคลองพะยูนนะคะ ตอนนี้สังเกตง่ายๆก็คือแปลงเนี่ยค่ะจะมี มันสำปะหลังแบบนี้นะคะ อันนี้คือบริเวณภายในแปลงนะคะ สภาพดินในแปลงอะค่ะจะเป็นทรายแบบนี้นะคะ แล้วก็จะลาดเอียงลงทางคลองค่ะ ซึ่งคลองจะอยู่ด้านท้ายแปลงนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูแนวคลองนะคะ แนวคลองตรงนี้ดีมากเลย เพราะว่าตอนนี้กำลังจะมี ทำโครงสร้างรอบคลองหมายถึงริมคลองอะค่ะ เพื่อไม่ให้ตลิ่งมันพังอะนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ นี่เนี่ยค่ะ ระดับของดินจะสูงกว่าคลองค่อนข้างสูงมากนะคะทำให้บรรยากาศเนี่ยดีมาก เนี่ยแหละค่ะ นี่คือริมคลองที่อยู่ท้ายแปลงนี้นะคะ จะเห็นว่าเขากำลังจะทำโครงสร้างแบบนี้นะคะทำให้ที่ตรงริมคลองไม่ต้องกังวลเลยค่ะว่าตลิ่งมันจะพังนะคะ แล้วก็ตรงข้างตรงนี้เดี๋ยวก็จะมีการทำทางเดินรอบคลองไปอีกทีนึงนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นด้านท้ายแปลงนะคะ ส่วนแปลงเนี่ยค่ะจะอยู่บริเวณนี้เห็นไหมคะ ถ้าใครได้แปลงนี้ก็คือถือว่าเป็นบรรยากาศติดธรรมชาติ 100% เลยค่ะ นี่คือบรรยากาศในแปลง แปลงนี้เนื้อที่ 3 ไร่ 2 งานกับอีก 14 ตารางวานะคะ ราคาอยู่ที่ไร่ละ 4.5 ล้านค่ะ เนี่ยค่ะ นี่รอบๆเดี๋ยวเราจะไปยืนอยู่ตรงหัวมุมนะคะ ท้ายแปลงอะค่ะได้แนวคลองทั้งหมดเลยนะคะ คลองนี้ก็คือคลองพะยูนนะคะ ที่เห็นอยู่ด้านหน้าเนี่ยค่ะ น้ำในคลองเนี่ยจะไหลออกสู่ทะเลตรงบริเวณหาดพะยูนนะคะ เท่ากับว่าตรงนี้จะเป็นคลองที่รองรับน้ำในเขตบ้านฉางทั้งหมดเพื่อจะไหลลงสู่ทะเลนะคะ เขาก็จะมีแนวคลองที่กว้างมากนะคะ ตรงนี้ก็คือ ทำตั้งแต่ริมหาดพะยูนนะคะ ยาวไปจนถึงน่าจะถึงเกือบๆถนนสุขุมวิทนะคะ นี่แหละค่ะทำโครงการแล้วแปลงของเราอะค่ะ ก็นี่เลยบริเวณนี้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็ถ้าเกิดสมมุติว่าซื้อแปลงนี้เอาไว้ใช่ไหมคะ จะไปตรงถนนสุขุมวิทก็ใช้เวลาประมาณ 5 นาทีถึง จะไปที่ ห้างโรบินสันบ้านฉางนะคะ ก็ประมาณไม่เกิน 10 นาทีค่ะ จะไปพักผ่อนที่หาดพะยูนก็ไม่ถึง 5 นาทีเช่นเดียวกันนะคะ เท่ากับว่าตรงนี้ค่ะ จะได้รับลม อิทธิพลจากลมทะเลนะคะ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีเนี่ยค่ะ เป็นบรรยากาศยามเย็น เราพามาดูบรรยากาศยามเย็นเพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่าถ้าสมมุติว่าอยู่ได้ที่ดินแปลงนี้ไปครอบครองอะค่ะ บรรยากาศช่วงเย็นจะเป็นอย่างไรนะคะ ตรงนี้สามารถขึ้นโครงการขนาดเล็กได้นะคะ เพราะว่าเนื้อที่3ไร่เนาะ3ไร่2งาน แล้วก็ถนนสาธารณะหน้าแปลง แล้วก็คลองสาธารณะหลังแปลงนะคะ เป็นพื้นที่สีเหลืองนะคะ ตรงนี้สามารถทำหมู่บ้านจัดสรรได้นะคะ นี่คือริมคลอง ตรงนี้ยังทำไม่เสร็จนะคะ ก็เขาก็จะโครงการก็จะไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ นี่เลยก็จะเป็นบรรยากาศที่ดิน แปลงนี้จะมีด้านที่ติดคลองอยู่ประมาณ 90 เมตรนะคะ แล้วก็ถนนหน้าแปลง กว้างอยู่ที่ถนนเข้ามาในซอยอะค่ะ ประมาณ 6 เมตร เป็นคอนกรีตเรียบร้อยแล้ว เฉพาะถนนที่อยู่หน้าแปลงเท่านั้นเองอะค่ะ ที่ยังเป็นดินอยู่แต่ว่าเป็นถนนสาธารณะนะคะ เป็นสาธารณะเรียบร้อยในโฉนดก็ระบุสาธารณะเรียบร้อยค่ะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ ถือว่าเหมาะสำหรับทำ ที่พักอาศัยนะคะ หรือจะซื้อเก็บก็ได้ค่ะ เพราะว่าที่ดินที่ติดธรรมชาติ หรือว่าที่ดินที่ติดคลองแบบนี้ค่ะ ในบ้านฉางที่เป็นเนื้อที่3ไร่เนี่ยแทบจะหายากแล้วนะคะ จะมีเป็นแปลงใหญ่นะคะ แต่ว่าแปลงเล็กประมาณนี้3ไร่เนี่ยจะไม่มีแล้วนะคะ ก็ใครสนใจที่ดิน ติดคลองก็ติดต่อเรามาได้เลยนะคะ อันนี้เป็นพื้นที่ภายในเนาะ เราพามาดู เพื่อจริงๆเนี่ยปลูกมันสำปะหลังอะค่ะ อย่างแรกก็คือเวลาเราจ่ายภาษีเราจ่ายน้อยกว่าปล่อยรกร้างว่างเปล่านะคะ จ่ายภาษีก็ประมาณแค่ ถ้าเป็นที่ดินเกษตรกรรมก็ประมาณ 0.01 ใช่ไหมคะ เริ่มต้น แต่ถ้าเป็นที่ดินว่างเปล่าเนี่ยจะอยู่ที่ 0.3% นะคะ ของราคาประเมิน ดังนั้นถ้าที่ดินเราไม่ได้ทำอะไร เราปลูก แบบนี้เราก็จะเสียภาษีน้อยนะคะ และยังรักษาหน้าดินได้ด้วยเนาะนี่แหละค่ะเป็นบรรยากาศรอบๆนี่แนวคลองจะเป็นแบบนี้นะคะ สำหรับท่านไหนที่แบบว่าชอบหรือว่าอยากเข้ามาดูในหลายๆช่วง จะเข้ามาดูช่วงเช้าหรือจะเข้ามาดูช่วงเที่ยงอะค่ะ เข้ามาซอยพะยูน 11 ได้เลยนะคะ แปลงนี้อยู่ท้ายซอยค่ะ ขับตรงเข้ามาเลยค่ะ เป็นแปลงสุดท้ายในซอยนะคะ มีบรรยากาศแบบนี้นะคะ สวยงาม ให้ดูรอบๆ 360 องศา เป็นแบบนี้เลยค่ะ แนวคลองสมมุติว่า อันนี้ก็คือแนวคลองใช่ไหมคะแต่ว่าเขาก็จะมีคอนกรีต ความกว้างความหนาของคอนกรีตอยู่ที่ประมาณ น่าจะประมาณ เกิน30เซนนะคะเกิน30เซนแล้วก็ความสูงอยู่ที่3เมตรครึ่งนะคะต่อความสูงของกำแพงเนาะเท่ากับว่ายังไงก็ไม่กระทบกับเราแน่นอนค่ะแต่แปลงของเราซะมากกว่าที่อยู่สูงนะคะดินอาจจะไหลลงแต่ว่าถ้าเราทำรั้วดีๆแล้วก็ตรงแนวคลองอะค่ะยังมีระยะร่นเหลืออีกเยอะอะค่ะทางนั้นแนวแปลงของเราก็ไม่ต้องกังวลนะคะ ยังมีพื้นที่เหลือสำหรับความปลอดภัยริมคลองได้เลยค่ะสำหรับแปลงนี้นะคะ บริเวณรอบๆเป็นแบบนี้ นี่เลยค่ะ ก็แล้วก็ฝั่งนี้นะคะมีเป็นเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านก็จะเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างกว้างนะคะแล้วก็ก่อนจะถึงแปลงนี้ค่ะซ้ายมือก็จะเป็นหมู่บ้านนะคะมีพื้นที่แต่ละหลังมากกว่า100ตารางวานะคะแล้วก็ก่อนจะถึงฝั่งขวาที่เป็นก่อนจะถึงเราก็จะเป็นที่พักอาศัยเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็พอมาถึงเราก็เป็นแปลงท้ายเท่ากับท้ายซอย 11ตรงนี้ค่ะท้ายซอยคือเป็นแปลงนี้เลยนะคะแล้วก็ได้บรรยากาศริมคลองพะยูนแบบนี้นะคะซึ่งคลองพะยูนตรงนี้ค่ะเขาก็มีโครงการปรับทัศนียภาพอย่างนี้อยู่แล้วนะคะแล้วก็พอทำกำแพงนี้เสร็จใช่ไหมคะก็จะมีเป็นทางให้จักรยานวิ่งแล้วก็ทางให้คนเดินอีกทีหนึ่งนะคะรอบๆกำแพงที่เห็นในด้านหน้านี้ก็เท่ากับว่าตรงนี้ค่ะก็จะเป็นพื้นที่สาธารณะที่สวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่เลยค่ะใครสนใจที่ดินแปลงนี้ก็ติดต่อเรามาได้เลยนะคะแปลงนี้ราคาอยู่ที่ไร่ละ 4.5 ล้านนะคะ 4.5 ล้านรวมค่าโอนค่ะใครสนใจติดต่อเรามาได้นะคะเดี๋ยวยังไงในท้าย พอไลฟ์เสร็จนะคะก็จะปักพิกัดไว้ในคอมเมนต์ให้นะคะว่าพิกัดแปลงนี้อยู่ตรงไหนเผื่อว่าท่านไหนอยากจะดูพิกัดก่อนว่าบริเวณตรงนี้ค่ะรอบข้าง5กิโลเมตร10กิโลเมตรหรือแม้กระทั่ง3กิโลเมตรมันมีอะไรบ้างนะคะในพื้นที่ตรงนี้ในเขตบ้านฉางตรงนี้ของตรงนี้อยู่พะยูนนะคะซึ่งถนนพะยูนเนี่ยก็จะเป็นกึ่งกลางระหว่างนิคมอุตสาหกรรมกับสนามบินอู่ตะเภานะคะก็จะมีถนนพะยูนถนนหาดน้ำรินแล้วก็ถึงจะเป็นนิคมมาบตาพุดนะคะแล้วก็ตรงนี้อีกประมาณไม่ถึง5นาทีก็ไปที่หาดพะยูนได้แล้วนะคะ ถือว่าเป็นทำเลที่ดีมากสำหรับทำที่พักอาศัยนะคะ มีบรรยากาศรอบๆให้เห็น แบบนี้เลยนะคะ ก็ท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อเรามาได้นะคะแปลงนี้ สวยงาม ถนนที่เป็นถนนเมนของหาดพะยูนของถนนพะยูนนะคะก็จากตรงนี้จากหน้าแปลงไปไม่ถึง100เมตรนะคะก็จะไปถึงถนนพะยูนแล้วนะคะ เท่ากับว่าอันนี้ก็เข้ามาในซอยนิดเดียวนะคะแล้วก็ในถนนพะยูนนะคะถ้าเรามาจากสุขุมวิทนะคะเราก็จะผ่านตลาดตรงสี่แยกสนามกีฬานะคะแล้วก็ ขับเข้ามาก็จะมีร้านสะดวกซื้อเยอะแยะเลยค่ะ ทั้ง 7-Eleven CJ Mart แล้วก็ Lotus Big C Express อย่างเงี้ยค่ะ ก็มีเหมือนกันนะคะ เท่ากับว่าตรงเนี้ยสะดวกค่ะ หรือว่ากลางค่ำกลางคืนตรงเนี้ยก็มีไฟระหว่างทางนะคะ ก่อนจะถึงแปลงนี้ มีไฟตลอดทาง ถือว่าไม่เปลี่ยวเลยนะคะทำที่พักอาศัยทำหอพักหรือว่าทำอพาร์ตเมนต์ก็สะดวกเช่นเดียวกันค่ะ นะคะก็จะเป็น รอบๆรอบๆแบบนี้นะคะ อันนี้เรายืนอยู่ใกล้ๆทางเดินด้านหน้านะคะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นแนวคลองแบบนี้ มีต้นไม้บังแนวคลองไว้แบบนี้นะคะ โอเค รอบๆแบบนี้ สำหรับท่านไหนที่สนใจอันนี้ก็ติดต่อเรามาได้นะคะ3ไร่2งานกับ14ตารางวานะคะ ราคาอยู่ที่ไร่ละ4 ล้าน 5นะคะ พิกัดคือซอยพยูน11นะคะพยูน11ถนนพยูนค่ะ ให้ดูอีกทีหนึ่งก่อนจะจากกันวันนี้ให้ดูบรรยากาศก่อนนะคะ ปกติเรามาช่วงกลางวันเนาะแต่ว่าอันนี้เรามาตอนเย็นค่ะ ให้เห็นบรรยากาศวันนี้บังเอิญที่แถวหาดพยูนนะคะเขามี กิจกรรมที่ริมหาดนะคะ อาจจะได้ยินเสียงเพลงหรืออาจจะได้ยินเสียงประกาศอยู่เป็นระยะระยะนะคะ ซึ่งตรงบริเวณหาดพยูนนะคะเขาก็จะมีเรื่องกิจกรรมให้แบบ ให้เราพักผ่อนหย่อนใจอยู่เสมอๆนะคะ แถวหาดพยูนเนาะจากตรงนี้ไปสามารถเดินไปได้ค่ะ หรือปั่นจักรยานไปก็สะดวกเช่นเดียวกันนะคะ โอเคค่ะก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่เข้ามารับชมวันนี้ค่ะ ใครสนใจที่ดินแปลงนี้ก็ขนาด3ไร่2งานกับ14ตารางวานะคะ ราคาไร่ละ4 ล้าน 5ค่ะ ราคารวมค่าโอนเรียบร้อยแล้ว พิกัดก็คือซอยพยูน11นะคะ ใครสนใจก็ติดต่อเรามาได้เลยค่ะแต่วันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ